เออได้ข่าวว่าแจ็คให้เติมเกมให้เหรอ
ก็สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
โอ้โห
แรกแรกเราก็คิดอยู่ว่าเราจะเติมดีไหม
ท่านประธานมาแล้ว ทุกคนทำความเคารพท่านประธานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้นะ ก็จะมาขอเปิดการประชุมนะประชุมเกี่ยวกับการจัดวันปีใหม่ที่ได้แบ่งให้แต่ละฝ่ายไปดูแลในเรื่องต่างๆมาแล้วค่ะ ที่แจกหน้าที่ไปให้แต่ละฝ่ายอ่ะการเงินว่าถึงไหนละ
ก็ค่ะ ได้งบประมาณทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านบาทใช่ไหมคะ ก็จะมีฝ่ายสวัสดิการก็จะได้แบ่งให้ ยี่สิบห้า ล้านค่ะ แล้วก็ฝ่ายอุปกรณ์ สิบห้า ล้าน แล้วก็ฝ่ายรักษาความปลอดภัย สิบ ล้านค่ะ ฝ่ายสถานที่ ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ฝ่ายการแสดง สามสิบ ล้านค่ะ
สวัสดิการได้ไป ยี่สิบห้า ล้านนี่มีอะไรบ้าง
หลังจากที่ได้ประชุมในครั้งก่อน ผมได้ไปติดต่อเหมาก๋วยเตี๋ยวจากร้านป้ารานี นอกจากนี้แล้วก็ยังได้เหมาเป็ดพะโล้จากร้านลุงไพฑูรย์และได้เหมาข้าวมันไก่จากร้านวิทยาไก่ชน ในส่วน ในส่วนของอาหารนอกจากนี้แล้วก็ยังได้ติดต่อกับร้านอาหารญี่ปุ่น เพื่อจ้างเชฟชาวญี่ปุ่น ฝีมือดีให้มาทำซูชิเสิร์ฟกันสดๆในวันงาน โดยปลาที่ใช้จะเป็นปลาดุกจากร้านอภิญญาการประมง ส่วนในส่วนในส่วนของของว่างนั้น ผมได้ติดต่อกับร้านวิชัยเบเกอรี่เพื่อสั่งเค้กชิ้นใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สอง เมตร และสูง เจ็ด เมตร และในส่วนของน้ำดื่ม ทางเราได้ไปติดต่อเพื่อนำเข้าน้ำแร่จากแม่น้ำคงคาจากประเทศอินเดีย นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำส้มคั้นจากสวนสองพี่น้องอัมพรดวงพร และน้ำแข็งที่เราใช้ก็จะส่งตรงมาจากยอดเขาเอเวอเรสต์ โดยทั้งหมดนี้จะถูกขนส่งมาที่สถานที่การจัดงานในวันงานโดยบริการขนส่งของบริษัทบุญส่งจำกัดครับผม
ก็อาหารก็หลากหลายดี อ่ามีใครจะเสนออะไรเพิ่มเติมหรือคัดค้านอะไรไหม
ผมขอคัดค้านครับ
อ่ะเชิญค่ะ
คือผมได้ยินมาว่าน้ำส้มสองพี่น้องดวงพรอัมพรเนี่ยครับ มันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ มันกินไม่อร่อยครับ มันไม่ถูกปากของนักเรียนที่เราจะให้เขากินนะครับ มันมันไม่เลิศอะครับครับ ก็เลยเสนอให้ไปซื้อน้ำส้มของ บริษัทอริสาน้ำส้มจำกัดครับ ครับ แค่นี้แหละครับ
ก็ไปของอริสา อ่ะ เนื่องจากมีการโหวตให้ใช้น้ำส้มของอริสา น้ำส้มใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาโหวตกันระหว่างน้ำส้มของสองพี่น้องดวงพรอัมพรกับอริสา มีใครจะใช้ของน้ำส้มอริสาบ้าง อ่ะ สามเสียงนะ ต่อไปสองพี่น้องอัมพรดวงพร อ่ะ สี่ต่อสาม ถือว่าเสียงข้างมากชนะ จากมติข้างต้นเราก็ถือว่ายังใช้มติเดิมก็คือการใช้น้ำส้มของสองพี่น้องอัมพรดวงพรนะ อ่ะ ถือว่ามติจบลงกับการถกเถียงกันเรื่องของน้ำส้ม อืม ต่อไปก็ฝ่ายสถานที่ อ่ะ จากการมอบหมายฝ่ายสถานที่ณัฐพงศ์ไปถึงไหนแล้ว
ครับอ่าจากการที่กระผมได้ติดต่อกับทางโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมครับ ผมได้เสนอราคากับทางโรงเรียน สิบห้า ล้านบาทนะครับ เพื่อขอเช่าพื้นที่ที่สนามของโรงเรียนนะครับ แต่เนื่องจากนักเรียนของเรานะครับ มีมากเกินกว่าสนามของโรงเรียนจะรับไหวนะครับ กระผมจึงอ่าต้อง <laughs> เช่าพื้นที่บนอังคารนะครับ แล้วก็อ่าบริเวณห้องน้ำชายนะครับ ทางโรงเรียนจึงขอเรียกเงินเพิ่ม ห้า ล้านบาทนะครับอ่ารวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบ ล้านบาทครับ
อ่ะ ได้ใช้เงินไป ยี่สิบ ล้านบาทสำหรับการเช่าสถานที่ของ เอ่อ โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมเนาะ จากมติเนี่ยมีใครจะเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็จากสถานที่ไปแล้ว แล้วรอบๆสถานที่ฝ่ายอุปกรณ์ธนาทิพย์
จากการที่ผมได้ไปติดต่อกับนักฟิสิกส์ที่มีความสามารถในการคำนวณการการสร้างเวทีซึ่งมีความมีทักษะและความสามารถ เขาคือหลานของเซอร์ไอแซคนิวตัน ซึ่งทดสอบเวทีด้วยช้างสิบตัวนะครับ เมื่อเพื่อให้ทดสอบเพื่อให้ทดสอบดูว่าเวทีที่สร้างขึ้นมานั้นแข็งแรงจริงไหม ซึ่งเวทีประดับด้วยเหล็กไทเทเนียมจากไนจีเรีย แล้วทางเดินนั้นประกอบด้วยทองคำแท้จากซาอุ แล้วปูพรมแดง แล้วปูพื้นด้วยปูปูพื้นด้วยพรมแดงนะครับ แล้วหลอดไฟนั้นทำจากเพชรที่เจียระไนจากเยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ถือว่าใช้งบเยอะอยู่ แต่ว่าคิดว่าการใช้ช้างสิบตัวในการทดสอบเวทีเราน่าจะลดลงเหลือสักแปดตัวก็พอมั้ง ดีไหม
ถ้าอย่างนั้นเราก็
ที่ประชุมว่าไง
ไม่มี
อ่ะ
สนับสนุนค่ะ
สนับสนุน
สนับสนุนครับ
คัดค้านครับ
คัดค้านครับ
อ่ะสอง
สนับสนุน
อ่ะ ถือว่าเป็นสี่เสียงต่อสองนะ ธนาทิพย์ ประธานคิดว่างั้นลดช้างจากสิบตัวเหลือแค่แปดตัวก็พอนะ คิดว่าเวทีก็น่าจะแข็งแรงพอที่จะรองรับช้างแปดตัวแหละ คงไม่มีใครน้ำหนักเกินช้างแปดตัว อ่ะ จากมติของประชุมก็ได้เปลี่ยนจากช้างสิบตัวเหลือแค่ช้างแปดตัว มีใครจะเสนอหรือแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม
ผมขอเสนอครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าหลานชายของเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการสร้างเวทีให้กับพวกเรานะครับ อ่าผมขอนำเสนอท่านอาจารย์สิริชัยพงษ์พฤกษ์พันธ์นะครับ กระผมคิดว่าท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับอ่าสามารถสร้างเวทีให้เราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
อ่ะ ณัฐพงศ์ได้เสนอมาเปลี่ยนจากร้านของเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นท่านอาจารย์มหาสิริชัย ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ อ่ะ ที่ประชุมว่าไงใครจะโหวตให้หลานของเซอร์ไอแซคนิวตัน สี่เสียง เหลืออีกสามนะ ถือว่าสี่เสียงเนี่ยก็มากกว่าอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ถือว่ามติยังคงเดิมยังใช้เป็นหลานของเซอร์ไอแซคนิวตันก็ไปติดต่อท่านให้เรียบร้อยนะ แล้วก็อาจารย์ศิริชัยก็เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นฝ่ายของการแสดงนะ วิวัฒน์
ครับ ในส่วนของการแสดงนะครับ เราจะใช้เพลงตาตุงตวงในการเปิดเพลงนะครับ ซึ่งเราได้ไปติดต่อซื้อลิขสิทธิ์ของเพลงตาตุงตวงมาแล้วนะครับ เพียงแค่เปิดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ เพลงนี้ก็คือเปิดเปิดงานครับ แล้วส่วนของการแสดงของวงต่างๆนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็คือวง Blackpink วง บี เอ็น เค สี่สิบแปด เอ็กโซ แล้วก็พี่ตูน มนแคนแก่นคูน สามช่า สามน้า โน้ตอุดม เดอะทอย ลำไย จินตลา วงเล็บนะครับ อัลบั้มแตงโม แล้วก็ Taylor Swift แล้วก็ One Direction แล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือปอยฝ้ายมาลัยพรครับ แค่นี้แหละครับ
อ่ะ ก็มีนักแสดงเยอะอยู่ มีใครจะเสนอใครเพิ่มอีกไหม
ขออนุญาตเสนอค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ดิฉันคิดว่าวงดนตรีที่คุณวิวัฒน์นำมานะคะ ขาดวงดนตรีที่เกี่ยวกับเพลงคลาสสิกค่ะ อยากเสนอเกี่ยวกับวงสุนทราภรณ์ค่ะ ให้พวกเราได้เต้นรำกันนะคะ ในงานปีใหม่ น่าจะมีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่ะ ที่ประชุมได้มีการเสนอ สุน
ธราพร
อ่านึกว่าสุนทรพจน์อ่ะได้เสนอสุนทราภรณ์มานะซึ่ง ก็เป็นอีกท่านที่มีชื่อเสียงมีใครจะคัดค้านอะไรไหม วิวัฒน์ถ้าเราจะเพิ่มสุนทราภรณ์เข้าไปนี่พอได้ไหม
ได้ครับเปิดเพลงสุขกันเธอเราเลยครับ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
ได้ครับ
อ่ะถือมีการบรรยากาศเต้นรำกันเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นสิ่งที่ดี รองประธานเรามีฉลาด จริงๆดังนั้นเราจะเพิ่มสุนทราภรณ์เข้าไปนะอ่ะจากการเพิ่มสุนทร
สุนทราภรณ์
สุนทราภรณ์เข้าไปนะ วิวัฒน์จะเพิ่มเงินอะไรไหม
อ๋อไม่เพิ่มครับเงินเหลือเฟือเลยครับ
อ่ะ
ได้ครับ
ถือว่าดีนะจากมติก็ถือว่าเราจะเพิ่มแค่สุนทราภรณ์เข้าไป ก็ เดี๋ยววิวัฒน์ติดต่อกับ กับรุ่งทิพย์นะถ้าจะเพิ่มอะไรเข้าไปอ่ะต่อไปเลยก็แล้วกันก็จะเป็นฝ่ายของรักษาความปลอดภัยอ่ะ
ครับ จากงบประมาณ สิบ ล้านบาท ทางเราได้จ้างเฮลิคอปเตอร์เฝ้าระวังทางอากาศ หน่วย จี ไอ โจ เฝ้าระวังทางภาคพื้นดิน หน่วยซุ่มยิงเฝ้าระวังทางตึกบริเวณจัดงานครับ และ รปภ.มาเฝ้าบริเวณห้องน้ำกันเพศที่สามเข้าห้องน้ำผิดครับ
ถือว่าเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยที่รอบคอบ มีการเฝ้าระวังเพศที่สาม ถือว่าทำได้ดีมีใครจะ เพิ่มเติมหรือแนะนำอะไรอีกไหมกับการรักษาความปลอดภัย อ่ะคิดแล้วว่าต้องไม่มีเพราะว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาดังนั้นก็ขอสรุปเลยละกันนะว่าก็ ฝ่ายการเงินนะได้จัดแจงไปในงบประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะสำหรับแต่ละฝ่ายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่เปลี่ยนจากช้างแปดตัวเอ้ยช้างสิบตัวนะคะขออภัยเหลือเป็นแค่ช้างแปดตัวและเปลี่ยนและมีการเพิ่มนักแสดงเข้าไปคือสุนทราภรณ์นะเพื่อที่จะมีเพลง ไว้เต้นรำนะก็มีการเพิ่มเข้าไปแค่ สองอย่างนะเลขา อ่ะ มติที่ประชุมมีเพียงเท่านี้มีใครจะเสนอหรือคัดค้านอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีก็วันนี้ ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากค่ะจบการประชุมเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ทำความเคารพท่านประธานค่ะ
จะใช้งบอะไรเพิ่มไหมวิวัฒน์
ขอสัก สิบล้านครับ
อ่ะ เดี๋ยวฝ่ายการเงินให้วิวัฒน์ไปแปดล้าน
นะครับ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน